สวัสดีครับ อันนี้เราก็อยู่กับช่องงานออนไลน์ร้อย V หนึ่ง นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้จะทำขึ้นเพื่อแนะนำสินค้าไม่ได้ชักชวนและการลงทุนอย่างใด การลงทุนมีความเสี่ยงใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครสมัครกันอย่างนี้นะครับ อันนี้เราก็อยู่กับข่าวคริปโต สองพันยี่สิบสี่ อันนี้ก็จะเป็น อี พี ที่ ห้าสิบเอ็ด นะ อันนี้ก็จะเป็นข่าวของ Dogwifhat นะ ไม่รู้เรียกถูกหรือเปล่า Dogwifhat นะ ตัวย่อ ดับเบิลยู ไอ เอฟ นะ เป็นเหรียญมีบน chain Solanium นะอ่าช่วงนี้ chain Solanium มหาศาลเลยนะ อ่าหลังประกาศนะ ประกาศ list บน Binance แล้วก็ KuCoin นะ แต่ว่า ราคาพุ่งทะยานแต่บอกก่อนว่าตัวนี้ที่ประกาศเนี่ยจะเป็น ตัว future นะ เพราะว่าหลายตัวที่ประกาศบนก่อนเข้าจริงเนี่ยก็จะเป็นพวก future ให้ทดลองเทรดกันนะ ถ้าเกิดแบบได้รับความนิยมอะไรเงี้ยนะ ก็จะประกาศเทรด สลิดเหรียญจริงนะ list list เอา list เหรียญจริงไม่ใช่สลิดไม่ใช่ปลาสลิดนะเอาไปดูข้อมูลคร่าวๆกันนะ ของ Dogwifhat นะ ก็สัญลักษณ์ก็จะเป็นหมา มีหมวกสีชมพูนะ นี่นะ ก็ช่วงนี้ก็จะเป็นราคาก่อนที่จะพุ่งขึ้นเข้า Binance ก็อยู่เนี่ย ในรอบ เจ็ด วันนะอ่า วันที่ สิบสี่ นะ อ่า มีวันที่ สิบสี่ ขึ้นทะยานจากแถวๆ ศูนย์จุดสองห้า นะ ทะยานทะยานขึ้นขึ้นลงลง แล้วก็มีข่าวก็พุ่งแรงเลยนะ อ่า ไปแตะ ศูนย์จุดสี่หก นะ แต่ว่า หลังจากมีกระแสบอกว่าเทขายนะ ก็ทำให้ราคาร่วงมาอยู่ที่ ศูนย์จุดสามสี่ นะ อ่า ข้อมูลก็ volume trade ก็ ห้าสิบ ห้าสิบสาม ล้านนะ อันดับหนึ่งก็ตัวนี้นะ บน chain ตัวนี้นะ อ่า แล้วก็ เอช ไอ เอ็กซ์ แล้วก็เป็น Gate ดอท ไอ โอ แล้วก็ KuCoin ก็มีนะ มีเทรดรอ Binance อยู่นะนะ Dogwifhat เนี่ยก็เป็นเหรียญมีบน chain Solanium ที่รับความนิยมล่าสุดตัวล่าสุดนะ เพราะมีมาเรื่อยๆนะ และแตะสูงสุดหลังจากประกาศ เตรียม list บน future นะ ในขณะที่ KuCoin ก็ประกาศ list บนแพลตฟอร์มซื้อขาย แต่ตัวนี้ผมไม่มั่นใจบน future หรือเปล่านะ บน KuCoin แต่ส่วนใหญ่ KuCoin เหรียญก็จะมาก่อนนะ หลังราคาเหรียญ Solanium ได้ปรับตัวสูงขึ้นในไตรมาสที่ สองพันยี่สิบสาม ไตรมาสที่แล้วแต่ตัวนี้ก็ปรับตัวลงบ้างนะ อ่า เหรียญมีบน chain Solanium ก็เริ่มมีการเคลื่อนไหวนะ โดยประกาศ list Dogwifhat เนี่ยในสัญญา future เพื่อกระตุ้นการเก็งกำไรและซื้อขายข้อมูลภายในนะ เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาตามเวลานะ ศูนย์ สามโมงสิบห้านาทีตามเวลาไทย Binance Future ได้ประกาศ list สัญลักษณ์นะ อ่า นี่นะ Dogwifhat นั่นเองนะครับ ทำให้ราคาพุ่งแตะ ศูนย์จุดห้าสาม นะ ตัวบน CoinMarketCap ไปประมาณ ศูนย์จุดสี่หก เท่านั้นนะ เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ดูจากกราฟเนี่ยโห ขึ้นตึ๊ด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 เลยนะ นับตั้งแต่เดือนธันวา Dogwifhat เนี่ยก็เป็นเหรียญมีมที่ได้รับความนิยมนะ นิยมเหมือน ตระกูล Doge หรือบน chain Solanium นะ มีเจ้ามือบางรายสามารถทำกำไรได้มหาศาลโดยเมื่อวันที่ สิบแปด นะ มีรายงานว่านักเทรดรายนึงสามารถ สร้างรายได้ หนึ่งจุดสี่ เจ็ด ล้านดอลลาร์ภายใน ห้า วันหลัง ซื้อเหรียญ Dogwifhat นั่นเองนะ กิจกรรมบน chain Solanium เจ้ามือสามารถดึงดูด ชุมชนคริปโตเคอเรนซีได้โดยผ่านกระเป๋า Solanium นะอ่ามีมีแท็กแท็กด้วยนะ ได้ซื้อเหรียญ Dogwifhat จำนวน สิบเจ็ดจุดสองสอง ล้านนะ ในราคา แปดจุดหก ล้านดอลลาร์นั่นเอง เจ้ามือได้บอกว่าเป็นในว่ามีการ list เหรียญเนี่ยพวกนี้น่าจะติดตามรู้ข่าววงนงวงในนะครับนะ นอกจากนี้นะ สิบหก ชั่วโมงก่อนประกาศ กระเป๋าอีกใบหนึ่ง ได้ใช้เงินมูลค่า หนึ่ง ล้านดอลลาร์กว้านซื้อเหรียญ Dogwifhat นะไปอีก สองจุดหกแปด ล้านอีกด้วยนะครับ โอเค ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับ ใต้คลิปจะมีลิงก์สมัครกระทู้จากโพสต์จางกดคนคลิกเพื่อสนับสนุนช่อง Binance ไทยมาถึงแล้ว ใครยังไม่สมัครสมัครได้นะ เพื่อเป็นการสนับสนุนช่องก็อย่าลืมสมัครกันด้วย Binance ปกติก็ยังมีนะ Binance เว็บเทรดคริปโตอันดับหนึ่งของโลกนะ เปิดมา หกถึงเจ็ด ปีนะ Binance มีระบบเทรด margin ที่ยอดเยี่ยมนะ เว็บเทรดคริปโตอันดับหนึ่งของโลก โอ เค เอ็กซ์ เว็บเทรดคริปโตอันดับสองโลกเปิดมา แปด ปีเก้าปี โอ เค เอ็กซ์ เนี่ยมีระบบเทรด margin ดีสุดในโลก KuCoin เว็บต้นน้ำก็มีระบบเทรด margin ที่ยอดเยี่ยม เจไดโดแอลแบงค์สายเกมโมบอกโลคอยบิทคอยน์มาเนี่ยขอบคุณที่ติดตามและรับชม คลิปนี้ไม่ชักชวนและการลงทุนใดๆการลงทุนเป็นความเสี่ยงใครจะลงทุนก็พิจารณากันดีๆนะครับเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ บ๊ายบาย